ก็สวัสดีครับอยู่ผม joker515 นะฮะอยู่กับเกม HoN เนื้อผม วันนี้ก็จัดไปนะครับ เกมเดือดๆตึงๆนะครับ จัดว่าเกมพลิกได้ไหมก็อาจจะได้อยู่นะครับ ก็คือเกมพลิกเนี่ยมันไม่ได้มีเงื่อนไขหรืออะไร ที่กำหนดไว้ชัดเจนนะครับ เรื่องมีว่าผมขี้เกียจนึกชื่อคลิปไม่ออกก็เลยเอาเกมพลิกจบ <laughs> ทุย วันนี้ก็ดูไปสั้นๆแล้วกันนะครับ พอดีตอนที่ผมอัดเนี่ยมันก็ 12.38 นะครับ ไม่ใช่เที่ยง 38 นะ เที่ยงคืน
Simian target eliminated.
38 นาทีนะครับ มันดึกแล้วนะครับ เดี๋ยวข้างบ้านด่า ก็ดูแค่ประมาณ 10-20 นาทีก็พอนะครับ ก็ตัดมาทีที่ 45 ครับ สกอร์ 58-47 นะครับ ก็ฝ่ายสีเขียว <laughs> สีเขียวเนี่ย สกอร์นำจริงนะครับ แต่ว่าโดนบ้านไป1บาร์นะครับ กับป้อมนอก ก็มาดูครับ จะเป็นยังไง ไม่ต้องโฟกัสอมราตัวเดียวก็ได้นะ โฟกัสรวมๆนะครับ ฮีโร่มีลา มีไอไรเดอร์นะ มีเต่าเลวานอร์แบทสมิธนะครับผม ฝ่ายตรงข้ามมีไวโซแดมเป๊ปทินะฮะ แล้วก็ฮูดูเจ็ตแมม โอ้ฮูดู ulti ครับ ยังไงจังหวะนี้ โอ้ ไอเพกไรเดอร์ ulti ไปครับ เด้งไปเด้งมา ดึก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  โอ้ยเด้งคลิปเลยเหรอวะ ดึกดึกดึก ดึก <laughs> จัดไป2คิวระเบิด โอ้โห
Core salutes you, champion.
เอาละครับ ชิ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 หายแล้ว <laughs> เอ้ยรอดรอดรอด ตาบอกอีกแล้ว แต่ก่อนเนี่ยมันชื่อชิ แต่ว่าขึ้นต้นด้วย CH อะไรสักอย่างจำไม่ได้ละนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อมันเป็น QI นะครับ ก็อ่านว่าชิเหมือนกันนะครับ แต่ไม่รู้จะเปลี่ยนทำไม หรือว่า QI 2คำมันเท่ดีนะครับ ก็ตัวนี้แบบเจอพีเดแม่งกดตัวนี้มาก็เป็นตัวที่แก้ทางได้ดีพอกับแพนด้านะ มันมีปลดอาวุธ damage เยอะก็โดน skill แรงประมาณนี้นี่ปลดอาวุธไป
The Hellborn have overrun a Legion FOB.
แต่ถ้าเจอตัวที่ไม่ค่อยมี damage นะครับ ก็ทำอะไรไม่ค่อยได้เลย
The Hellborn have overrun a Legion FOB.
นี
The Legion barracks are liquidated.
่ มี บริง
The Legion barracks are liquidated.
ยังไง ได้บาแลกกลางคืนนะผม ก็ลาก็มี ฮาร์ดนะครับ บัตบอล เสื้อน้ำแข็งนะครับบเรดอลนะครับ แล้วก็เกาะสะท้อน นี่อ้าวเจอเสกแล้ว
The Hellborn have overrun Legion FOB.
ตายไหมอัน ติบุบบุบบุบอุ้ย เฮียหายไป เปาะหนึ่ง อ้าวโอ้โหไม่ทันนะผม เลเวนอร์ damage อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ200โอ้เต่ายังเยอะกว่าอีก275เต่าสายอะไรวะเนี่ย มีฟอร์ดูมีเสกมีโคเด็กมีจอกเวทมีพีเค แม่งเล่นสเปซสปะกันมาก เต่าบอกคองก็แล้วอ๋อแบบเอาคองก็แล้ว ไม่จบสักทีประมาณนี้ เนี่ยเจอบัสมิธไป damage 100กว่าแต่ไม่เข้า แต่ใครออกดูมนะฮะเจอชี้ไปนี่บอกเลยนะสั่น ยังตีบาร์ไม่ได้สักบาร์นะ6-10แล้วอ๋อ คี6ตาย10แล้วยังแบบไม่ได้บาร์แรกเลย MX สปาวอีกคนนี่ตาบอก MX สปาวอีกคน ใครว่า MX อ๋อชี้เหรอบอกชี้แคนดังสปาวตอนนี้ไวโซแดมกับฮูดูก็น่าจะมาด้วยกันนะครับแคนเดียวกัน เติมเข้าหรือเพราะฝีมือวะเนี่ยตาบอกเติมเข้าหรือเพราะฝีมือโอ้แต่ก่อนก็ 3,000 นะทุย <laughs> ชี้บอกว่าชอบปากมึงดีนะ ตาบอกฝีมือไม่น่าใช่ คือมันไม่ได้เต่าไม่ได้เริ่มก่อนนะมันด่ากันมาตั้งนานแล้วผมว่าแต่ไม่รู้ว่าตอนไหนไงถ้าดูตั้งแต่ต้นเกมอ่ะโอ้โหที่ชั่วโมงกว่านะแมนเนี้ยไม่ไหวจริงๆนะครับผม ก็ดีแมทไปดูเองแล้วกันนะครับใครอยากดูมันพิมพ์คุยอะไรกันก็ เรียบร้อยยังไงโอ้โหเจอเสกครับผมเต่าเป็นที่ต้องการโอ้โหตายครับ เฮียอันตีชี้โคตรแรงครับผมยังไงไรเดอร์โอ้โหชอบอันตีมันที่ไหน ดูเด้งเด้ง ยังไงเอาโคเด็กช็อตตายไปครับเอาสรุปเต่าซื้อเกิดหรือไม่ตายวะ
Select your trophies.
อ๋อซื้อเกิดเป็นครั้งที่2นะครับ ก็ว่าอยู่เมื่อกี้มันม่องแล้ว แล้วก็เป็นเจโนไซด์นะครับลาตังเหลือ 9,000 กว่า ของแมงฟูแล้วเปลี่ยนอะไรไม่ได้แล้วอะเซตนี้ก็ต้องประมาณนี้แหละละ ออกอะไรดีฟูแล้วอะ นะ ของเซตนี้ก็ แจ่มเลยอะ ซื้อเกินมา2ตัวนะครับครั้งสุดท้ายแล้วด้วยนะครับเป็นชีกับฮูดู รวยจังนี่ตาบอกรวยจัง เอาไง2กับ4ตัว เดฟไหวไหมครับ เต่ายังไงพีเคมาใส่ก่อนนะครับตีนี่มีมุด อันก็ไปช็อตครับโอ้โหเจอไวโซล่อตายไปแล้วครับผม
The Hellborn have overrun a Legion FOB.
แล้วยัง ไงแบทสมิธโอ้โหตันส่วนคูณ4แต่ว่าตายครับ โอ้โหขึ้นยากครับขึ้นไม่ได้ มันเหมือนฆ่าตัวตีไกลฟรีๆไปตัวหนึ่งนะ มันก็เลยอาจจะไม่มีตัวตีบ้าน อ่ะก็ที่หายไปไหนมาไม่ใช่อะไรครับรอรหัส OTP อยู่ SMS อะไรนะสิทธิ์ 5,000 ไอ้เหี้ยลงทะเบียนตั้งแต่ทุ่มหนึ่งทุกวันนี้ไม่ได้ข้อความเลยเที่ยงคืนแหละ คือลงให้แม่ ผมไม่มีสิทธิ์รับเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรวะถ้าคนที่มีรายได้เกินปีละ 150,000แล้วเสียภาษีอ่ะจะไม่ได้นะครับซึ่งผมก็เกินแล้วล่ะ ก็เลยไม่ได้ อ่ะยังไงแดมโอ้แดมมีฮาร์ด้วยครับ แต่เสกอุ้ยมาโอ้โหเรวานอโอ้โหตายครับ อ้าว เหี้ยแล้วตายหมดเหลือลาตัวเดียวครับโอ้โห บาแลกล่างแตกไม่รอด แฮตทริกไป ลาซื้อเกิดมาครับเดฟไหวหรือเปล่าครับ เต่าเกิดมาอันติไปครับแดมคนจริงตีบ้านช็อตและเสกเป๊ปว่าไงเต่าฟอร์ดวูฟตี บวกกันนัวโอ้โหเหี้ยไวโซ
The Hellborn barracks are liquidated.
ไวโซวิธีคนจริงเฮ้ยอีกซีกเดียวอีกซีกเดียวเอาว่ะ อีกซีกเดียวนี่ตันไปตีตีก็หือเจอคูณ4ครับผม โอเคพลิกมาเป็นเจโนไซด์ครับเหลือบอลแล็กซีกเดียวเอาว่ะแม่งเดือดว่ะ
Collect your trophy.
อันนี้เรียกก็ 4,000 กว่า เหลือ 4,400 ทำร้ายตัวเองบัตรบอลขึ้นชาร์จไหมเนี่ย ไม่น่าขึ้นนะแต่ก่อนขึ้นนะ ก็คือแม่ง skill ใบบัตรบอลได้ชาร์จอีกไอ้สัตว์ เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าจะปรับแล้วนะ พยายามตีอยู่ครับ ยังไงแดมบิงไปล้วงเต่าก่อนโอ้โหแล้วตายครับ ชีตายเหมือนกัน เลวานอมาช่วยครับผมยังไงเสกแดมไปไม่รอด ลามีอันติอยู่เลวานอตีบ้านไหม เอาวะเอาวะสู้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 
The Hellborn have overrun a Legion FOB.
แตกอยู่ ยังไงแบทสมิธไปเอาข้างล่างครับเอาแล้ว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 เอาแล้ว
The Legion barracks are liquidated.
เอาแล้ว
The Legion barracks are liquidated.
เป๊ปกดตัวทองครับแล้วได้อยู่ เอาวะ เหลือบาร์เดียวเว้ย โอ้โหลาไม่งั้นเหลือเป็นหมื่นอ่ะหรืออะไรอ่ะอันดับม่วงก็ได้ น่าจะพอซื้อเกิดแล้วเหลือซื้อเกิดครั้งเดียว เก็บเงินไว้ 3,000 ที่เหลือไปใช้สเปะก็ได้แล้ว
Set 'em up and knock 'em down. And stay down.
ยังไง โอเค โหไวโซมีตัวทองว่ะ ยังไงเกิดมาครับเอาไวโซ อ่ะไวโซตัวเดียวครับอีก10 วิชิเกิดโอ้โหผมว่าไม่ทันวะ เร็วเนาะเร็วๆที่มันลองกลัวเฮียอะไรวะ <laughs> เร็ว
The Legion barracks are liquidated.
เรียบร้อย 8 วิอุ้ยสัตว์บิงหนีทันสุดยอด
The Legion barracks are liquidated.
อันตีเสือกช้าอีกนะ แบบวางพื้นไปกว่าจะบึบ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 เยี่ยมานอนบิงหนีทัน ก็คือ รอดคู่ ตาบอกเอ้า ไงแตกก่อนว่าเอาแล้ว กลับมาได้3ทางก่อนเฉยเลยครับ เพบอกฮ่า เบื่อจังเนาะวายโซ น่าสงสารว่ะเต่าบอก ฟังไวโซเงียบครับนิ่งครับเงียบเลย <laughs> ไอสัตว์เจอ3ทางก่อนเงียบเลย ชี้ว่าไงชี้หายแล้ว <laughs> ของน้อยจังวะ มึงร้องไห้เหรอ <laughs> เว้ นิยามคำว่าร้องไห้ให้กูฟังทีเนี่ยมีปากมีเสียง ชนะกูยั่งไวโซบอก ตาบอกชนะได้เปล่าก็ยังไวโซบอกชนะกูยังตาบอกก็ยังเอ้ยไม่ใช่ไวโซบอกก็ยัง ไอ้โง่อยากเห็นว่าไอ้โง่เก็บกดหล่อชี้บอกแสดง วุฒิภาวะดีว่าโง่ดี ไอเพบอกเสือก มันด่าลูกกระบี่ผมไม่อยากอ่านนะ อยากเห็นว่า มาชนะกูหน่อยเอาละครับผมเดือดเดือดเดือด
Simian target eliminated.
ไหนว่าชนะกูฮัลโหล เก็บดิ ให้บูบูเก็บก็ได้ <laughs> โหลโหลเอาชิบหายแล้วบ้านแตกแล้ว บ้านแหกแล้วมั้ง น่าจะซื้อเกิดกันคนละหลายทีแล้วล่ะ น่าจะเกือบหมดหลายคนแล้วนะ ซื้อเกิดมันดูตรงไหนวะไอ้เหี้ย <laughs> อันนี้ skill อันนี้ช่วยเหลืออันนี้ช่องแชท ดูตรงไหนวะ แต่ของตัวที่ฮีโร่ที่ดูรู้อยู่จะเป็นตรงนี้นี่ ชนะไม่ได้ทุยเหมือนเก่งหรือว่าตรงนี้มีบอกวะ มันต้องมีดิวะ ช่างแม่ง <laughs> โง่ชิบหายกูยัง ไวโซบอกว่ายังไม่ชนะกูเลยนะ ไอเพกบอกว่ามาไวๆ มึงป๊อตเหรออ๋อ เอาไง ใครมีคองวะ โอ้ชิถือคองครับผม มันจะเป็นคนเดียวที่ช่องยังว่าง ไอ้นี่มีเสกมีปลดอาวุธว่าไงชิโอ้โหเสกก่อนครับอันติไปเป๊ปยกอือหือไอ้ซันไรเดอร์กูหายก่อนเลยโอ้โหอดดูอันติเลยจังหวะนี้ ยังไงชีก็ตายครับมีซื้อเกิดครับลายืนแทงอยู่ครับผมยังไงเต่าโชเด็กเรียบร้อยแดมตายครับตอนนี้เรวานอก็ตายเหมือนกันครับ
Barracks liquidated.
แล้ว3ทางเท่าโอ้โห เอาแล้วชี้โอ้โหสี่โอ้โหไม่รอดนะผมไอ้เหี้ยมูซาดบิงขึ้นไปมึงรอดได้ไงวะเต่าเฮ้ยเต่ามาจากไหนเต่าเนี่ย เต่าไอ้ยะเต่าว่าไงเต่ารอเขาเด็กว่าเต่าเนี่ยเอาวะ เอาละครับ3ทางเท่า สกอร์60-80ห่างกัน20ตัวพอดี เอาไงตอนนี้แต้มเท่านะบาลักเท่านะ ใครพาใครโดนนะ ต้องบูแล้วล่ะแต่2ตัวไม่จบวอนี้จะจบวอไหน อุ้ย มีตัวกันบ้านหนึ่งทีครับโอ้โหแดมเก็บเต่าไปได้ครับผม ยังไงแบทสมิธโดนแดมไล่อยู่ครับเลโอนอร์ไล่ฮูดู ตีลาสตันสวย เลโอนอร์ได้คิวครับเหลือแดมเบอร์คู่ฮะแบทสมิธมาจากไหนนี่ตันไปคูณ2ปาสกิล2ตันอีก
The legend continues.
เรียบร้อยลาจัดไป20ตัวแล้วครับตอนนี้
The Westward Trophy.
ยังไงครับ
The Hellborn have overrun a Legion FOB.
แล้วไว โซเกิดมาครับผม อีก3วิเป๊ปจะตามมาไวโซ
The Hellborn have overrun a Legion FOB.
ว่าไงไวโซ แบทสมิธไปได้ก่อน กดตัวทองครับ ไล่ตีไอ้ไรเดอร์ครับผม ไรเดอร์อันตีสู <laughs> ไอ้เหี้ยอันตีโคตรจังไรนะดีมึงมีตัวทองนะดีมีตัวทองโอ้โหชี้มึงมาทำไมไอ้สัตว์ชี้หายแล้วไอ้สัตว์ชิบหายของจริง ไอ้เหี้ยมึงไม่บิงมาอันตีมันหายไปแล้วไอ้สัตว์สักบิงเข้ามาเป๊ปเลยโดนด้วยเลย <laughs> ไอ้เหี้ยมันจริงนะเว้ยอันติไอ้ไรเดอร์เนี่ยถ้าอยู่โมมูถ้าอยู่ชิดๆกันนะมึงเอ้ย แม่งเด้งโคตรมันอ่ะ ตัวทองก็กันได้อยู่แต่มันยังเด้งอยู่ไง เหมาะกับเจอพวกแซนนินจาตัวลูกน้องเยอะๆคลิปเยอะๆอะไรเงี้ย แต่เวลาเล่นแม่ง ไอ้เหี้ยเวลาเล่นไม่เจอแบบนี้ดิ <laughs> เจอตัวห่าอะไรก็ไม่รู้ มายังไง ก่อเหลือ3เท่ากันนะครับนี้3ตัวครับอันนี้เกินมาแล้ว3ตัว ยังไงไวโซ อูดูแดมนะครับปะทะเต่าลาเลวานอ3-3ยังไงเต่าเปิดเสกไปก่อนนะครับแล้วโคเด็กยังไงสตัน2ครับสวย เรียบร้อยครับแดมตายไปก่อนนะครับ และโอ้โหเลวานอโดนฮูดูครับแมงวางอันตีไปสตันสวยโดน2ว่าไงเต่าช่วยเพื่อนลาหน่อยเต่า ลาตีบ้านนะผม ตอนนี้แบทสมิธมาเติมแล้วครับผมเหลือบาแลกเดียวยังไงโอ้โหปลดอาวุธลาย แล้วบอกปลดกูทำไม แล้วสตันโอเค หูยอันติดาโดนลาเกือบตายครับ ยังไงบวกกันนัวครับเต่าตายไปแล้วครับจังหวะนี้ยังไงได้ไหมโอ้โห ยังลาอีกหนึ่งชีวิตเกิดมาครับดูซาไปโอ้โห skill เจอเสก
Practice, baby.
เอาไวโซตายได้ไงไม่รู้แล้วโยกวิ เฮียไม่จบว่ะ เดฟไว้ได้ว่ะเฮียแม่งเดือดว่ะ โอ้โหเหลือแบทสมิธตัวเดียวครับผม เกมไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารนะครับ ตับควายชนะกูที่เอา <laughs> มึงเกิดกันหมดแล้วด้วยเอาแล้วไอ้เหี้ยลาเหลือเกิดทีนึงเงินเหลือ16,000ไงเพื่อนยืมบ้างเด้ ซื้อเกิดเหลือศูนย์เต่าบอก <laughs> เอาแล้วโหดูกับเป๊ป อีก6วิเรวานอร์เกิดแล้วน่าจะพอตู่ไต่ เรวานอร์น่าจะได้อยู่ ไม่เรวานอร์ก็น่าจะขาดแต่ดูใหญ่นะครับโอ้แบทสมิธตันไปคูณ3แล้วโอ้โหคูณ3คูณ2ครับผม แห้งไปเลยครับเป๊ป แบทสมิธบอกกูเรียนมาสูงคูณเก่ง โอ้ใส่บัฟให้เรวานอร์อีกครับเรวานอร์พ่อทุกสถาบัน ดูใหญ่มา เต่าสั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวเลยไอ้เฮีย เจ้าไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่น มาพลิกกลับมาอีกแล้วครับตอนนี้ฝ่ายเขียว บุกครับผมฝ่ายแดงตั้งรับ มาดูว่าจะเป็นอย่างไรครับผมตอนนี้ก็ มีเป๊ปที่ตายไปก่อนอยู่40วิ นะฮะที่เหลือพร้อม หวานกันทั่วแมป โอ้โหขาดตัวเปิดตัวซ้อนอย่างเป๊ปไปครับ เฮ้ยแม่งขาดตัวสำคัญด้วย อ้าวแดมเจอเสกไปก่อนครับคูณ4แล้วโอ้โห แดมตายไปก่อนนะครับอ้าว ไวโซ ดูทรงแล้วจะจบเกมครับผมโง่จังอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเฮียรีตีบ้างมันเต้าไอ้สันจะตายแล้วเต้าเต้าเต้า ว้าย จบจบจบ จบไหมเต่าเต่าไอ้เต่า เต่าไอ้เหี้ยเดี๋ยวมาดอปีเอาตายเอาจบไม่ลงจบไม่ลงจบไม่ลงจบไม่เต่าดี จนได้ครับผมก็จบเกมไป และดูร้อนกันจังนะไวโซบอกครับ ไหนชนะได้ครับเถียงกันใหญ่เลยออกดีออกจริง <laughs> ออกไอ้อยู่แต่มีเหี้ยอะไรอ่ะนี่ออกกันหมดเลย ออกยังไม่ออกไม่ออกยังอยู่ด่ากันอยู่ ก็มีพีเป็นของลานะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบาย